สวัสดีครับฝาก กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ ตามที่แฟนเพจ ของเราไว้เรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็มา ตรวจสลาก กินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 เดือนตุลาคม ของผมบ้างแต่ผมไม่มี เพราะว่าตาลงหน้าผมตลอด นักใครลงไม่ได้เพราะมันลิขสิทธิ์ในเราทาง YouTube ไง นี้ครับเพราะมันกันตามที่กฎหมายไง คุณทำคลิปนั่นก็คือ วันที่ ดีก็คือออก386กับ372ลงไปก็คือ6 ล้านบาท แค่3ตัวก็คือ602กับ694 6964แล้วก็295กับ27แล้วก็18แล้วก็ ตอนนี้ก็ออก38ออก38สวัสดีครับ